C G N T V.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมสดุดี บทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบ ถึง สามสิบเอ็ด ด้วยกันครับ
สดุดีบทที่สิบแปดข้อยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด
พระยาเวห์ประทานรางวัลแก่ข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า พระองค์ทรงตอบแทนข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาด เพราะข้าพเจ้ารักษาพระมรรคาของพระยาเวห์ และไม่ได้ทำบาปโดยหันจากพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะกฎหมายทั้งสิ้นของพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า และข้าพเจ้ามิได้ผลักกฎเกณฑ์ของพระองค์ไปเลย ข้าพเจ้าไร้ตำหนิต่อพระองค์ และข้าพเจ้ารักษาตัวไว้ไม่ทำชั่ว เพราะฉะนั้น พระยาเวห์จึงทรงตอบแทนข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาด ในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ซื่อสัตย์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าไร้ตำหนิต่อผู้ที่ไร้ตำหนิ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์บริสุทธิ์ต่อผู้ที่บริสุทธิ์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์เป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ที่คดโกง เพราะพระองค์ทรงช่วยประชาชนที่ถ่อมตัวให้รอด แต่ดวงตาที่หยิ่งยโสนั้น พระองค์ทรงทำให้ต่ำลง เพราะพระองค์ทรงจุดตะเกียงของข้าพระองค์ พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ทรงทำความมืดของข้าพระองค์ให้สว่าง เพราะโดยพระองค์ข้าพระองค์ตะลุยกองทัพได้ และโดยพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์กระโดดข้ามกำแพงได้ สำหรับพระเจ้าพระองค์นี้ พระมรรคาของพระองค์ไร้ตำหนิ พระดำรัสของพระยาเวห์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เพราะผู้ใดเป็นพระเจ้า นอกจากพระยาเวห์ และผู้ใดเล่าเป็นพระศิลา เว้นแต่พระเจ้าของพวกเรา
จากพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ข้อสำคัญอยู่ในข้อที่ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จึงทรงตอบแทนข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาดในสายพระเนตรของพระองค์ มีคนเคยกล่าวว่าบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้าไม่ได้มาเพราะความสำเร็จจากเนื้องานภายนอก แต่มันมาจากความสัตย์ซื่อตรงต่อพระประสงค์ของพระเจ้า เมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาในการงานและในการใช้ชีวิตต่างหาก พี่น้องที่รักครับ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแวดล้อม อาจจะกำลังทำให้เราทั้งหลายนั้นหวั่นไหว อาจจะทำให้เราเองนั้นตกอยู่ในความท้อแท้ และอาจจะทำให้เราเองนั้นเกิดความสับสนขาดสันติสุขภายใน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจกำลังสร้างคำถามและตั้งความสงสัยให้แก่เราว่าในเวลาเหล่านี้คนต่างๆที่เป็นคนไม่ดีเป็นคนเอาเปรียบทำไมเขาเจริญรุ่งเรือง แต่เราผู้ซึ่งสัตย์ซื่อรักษาชีวิตตรงกับพระเจ้ากลับพบแต่เรื่องร้ายๆ คำถามก็คือว่าถ้าอย่างนั้นเราเองเป็นใคร ในฐานะที่เราทั้งหลายนั้นเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด จำเป็นที่เราเองจะต้องเกรงกลัวพระเจ้า และแน่ใจว่าพระเจ้าเองทรงครอบครองและควบคุมอยู่ พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่ประทานบำเหน็จรางวัลหรือการตอบแทนกับทุกคนตามการกระทำของเขาคำถามก็คือว่าแล้วเราล่ะที่สัตย์ซื่อเราจะได้รับบำเหน็จจากพระเจ้าได้ยังไง พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่สิบแปดข้อ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย ได้ให้เงื่อนไขกับพวกเราอย่างน้อยสามประการที่ทำให้เราเองนั้นจะได้รับบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องที่รักครับให้พวกเราเองนั้นจะฝ่าฟันเพื่อจะไปชิงบำเหน็จจากพระเจ้าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตามเราเองจำเป็นต้องบุกไปข้างหน้าเงื่อนไขที่จะทำให้เราเองชิงรางวัลจากพระเจ้าได้นั้นเราจะเป็นต้องเชื่อมั่นวางใจในพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ตอบแทนอย่างแน่นอนเพียงผู้เดียว ในข้อ ยี่สิบสี่ บอกกับเราว่าเพราะฉะนั้นพระยาเวห์จึงทรงตอบแทนข้าพเจ้า พี่น้องที่รักครับทุกสิ่งที่เรากระทำไปไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตาม ย่อมมีผลสนองกลับมาแน่ๆพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนอยู่ในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหกบอกกับเราว่าเราเองจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเมื่อเราเองนั้นจะแน่ใจและก็ยอมรับว่าพระเจ้าทรงดำรงพระชนอยู่มีพระองค์อย่างแท้จริง และพระองค์เองนี่แหละจะเป็นผู้ตอบแทนทุกการกระทำของเรา หากการกระทำของเราเป็นการกระทำที่สอดคล้องกับพระประสงค์และเป็นสิ่งที่ดีงามพระองค์จะประทานการตอบแทนเป็นรางวัล แต่ถ้าเราเองกบฏไม่สัตย์ซื่อกับพระองค์กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายการตอบแทนของพระเจ้าก็คือการลงโทษ ไม่มีการกระทำผ่านร่างกายนี้การกระทำใดการกระทำหนึ่งที่จะไม่ได้รับผลลัพธ์จากพระเจ้า ดังนั้นให้เราแน่ใจและวางใจได้เลยว่ามีพระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนอยู่ถ้าพระเจ้ามีตัวตนการตอบแทนย่อมเป็นจริง เราจำเป็นต้องเชื่อมั่นวางใจในพระเจ้าผู้ทรงตอบแทนตามการกระทำของเราในข้อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พระคัมภีร์กำลังบอกกับเราอย่างนี้ว่า พระองค์ทรงสำแดงพระองค์สัตย์ซื่อต่อผู้ที่สัตย์ซื่อพระองค์ทรงสำแดงพระองค์ไร้ตำหนิกับผู้ที่ไร้ตำหนิสังเกตว่าข้อยี่สิบห้ากำลังบอกกับเราว่าถ้าเราเองต้องการความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเราจำเป็นต้องดำเนินชีวิตในความซื่อตรง หากเราเองต้องการให้พระเจ้าเองทำดีกับเราอย่างเสมอต้นเสมอปลายเราเองก็จำเป็นที่จะต้องเป็นคนเช่นนั้นในข้อ ยี่สิบหก บอกว่าพระองค์ทรงสำแดงความบริสุทธิ์ต่อผู้บริสุทธิ์พระองค์ทรงสำแดงการเป็นปฏิปักษ์ต่อคนคดโกง นั่นมีความหมายว่าหากเราเองดำเนินชีวิตด้วยความคดโกง สิ่งที่พระเจ้าจะทำกับเราก็คือการที่พระองค์เองนับเราเป็นศัตรูหรือไม่ก็ตามพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะตั้งตนเป็นศัตรูกับเราหากเราดำเนินชีวิตในความคดโกงดังนั้นนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวกับเราทีเดียวข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าพระองค์เองทรงช่วยประชาชนที่ถ่อมตัวลงให้รอดแต่ดวงตาที่เย่อหยิ่งนั้นพระองค์จะทรงทำให้ต่ำแน่นอนที่สุดสิ่งที่เราเองวันนี้ต้องบอกกับตัวเองหากเราเองถ่อมใจลดตัวเองลงพระเจ้ามีตัวตนจริงมีพระชนอยู่จริงและเวลานี้พระองค์รับรู้สิ่งที่เราเองกำลังได้ฟังอยู่และสิ่งที่เราเองกำลังเป็นอยู่ดังนั้นให้รู้เลยว่าใครก็ตามที่ลดตัวเองลงและให้เกียรติคนอื่นพระเจ้าเองจะให้เกียรติเขาและยกเขาขึ้นมา เงื่อนไขที่สองที่ทำให้เราเองนั้นจะได้รับรางวัลบำเหน็จจากพระเจ้าเราต้องเชื่อมั่นวางใจในตัวเองด้วย ข้อ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ หลังจากที่เราเองนั้นมีความมั่นใจในพระเจ้าผู้ทรงตอบแทนดังนั้นเราเองต้องมั่นใจว่าเราเองนั้นเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าในข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง เนี่ยเราเป็นผู้ชอบธรรมคือเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตตามวิธีทางของพระเจ้า นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเมื่อเรารู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็จงทำเรื่องนั้น และเราเองเป็นคนชอบธรรมเพราะว่าพระเจ้าเองจะนับว่าเราเองทำสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัย นั้นการที่เราเองนั้นจะได้รับบำเหน็จเราต้องมั่นใจในตัวเองนอกจากการเป็นผู้ชอบธรรมแล้วเราต้องเป็นผู้ที่แน่ใจว่ามือของเรานั้นไร้สิ่งที่มีมลทินเกาะเป็นผู้ที่ไม่ได้กระทำบาปเราต้องเป็นผู้ที่มือมีมือสะอาดด้วยการรักษาตัวเองไม่กระทำชั่วในข้อ ยี่สิบสาม ได้บอกกับเราอย่างนั้นหมายความว่ายังไงหมายความว่าอะไรที่พระเจ้าห้ามเราจะไม่ทำอะไรก็ตามที่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยเราก็จะไม่ทำเรารู้ว่าอะไรไม่ดีเป็นที่น่ารังเกียจของพระเจ้าเราก็หลีกเลี่ยงวิ่งหนีและงดเว้นและไม่ใช้มือของเราในการทำสิ่งนั้น พี่น้องที่รักครับ และประการสุดท้ายเราต้องเชื่อมั่นพึ่งพาพระเจ้าในการที่จะชิงบำเหน็จรางวัลจากพระองค์ ผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้าในข้อที่สามสิบและข้อยี่สิบแปดเราเองต้องเชื่อมั่นและพึ่งพาหนทางจากถ้อยคำของพระเจ้าที่จะบอกถึงวิธีทางในการที่จะนำเราที่จะทำให้เราเองไปสู่หนทางที่พระเจ้าเองจะทรงประทานบำเหน็จให้เราต้องเชื่อมั่นพึ่งพาพระเจ้าผ่านทางพลังฤทธานุภาพของพระเจ้าในข้อยี่สิบเก้าบอกกับเราว่าโดยพระองค์ข้าพระองค์ตะลุยกองทัพได้ โดยพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์กระโดดข้ามกำแพงได้ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนนะอาจจะคุ้นเคยกับเพลงจอมโยธานะโดยพระเจ้าพวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงดังนั้นพี่น้องที่รักครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องพึ่งพาพระเจ้าและพึ่งพาพระกำลังของพระองค์ในการที่จะต่อสู้พระองค์จะประทานกำลังมากพอที่จะตะลุยกองทัพ พี่น้องที่รักครับพระองค์เองจะไม่ทำให้กองทัพหรืออุปสรรคของเราหรือพระองค์จะไม่เอาปัญหาเนี่ยออกไปจากเราแน่นอนแต่สิ่งที่พระองค์จะให้คือพระองค์จะให้เรามีกำลังมากขึ้นเพียงพอที่จะสามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นได้และยิ่งไปกว่านั้นเราจำเป็นต้องพึ่งพาพระเจ้าเราจะมีกำลังมากพอที่จะก้าวข้ามอุปสรรคสิ่งที่กีดขวางเป้าหมายของเราดังนั้นพี่น้องที่รักครับวันนี้เราต้องเชื่อมั่นและพึ่งพากำลังฤทธิ์ของพระเจ้าช่วยให้เราเองนั้นต่อสู้ช่วยให้เราเองก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลาย ดังนั้นพี่น้องที่รักครับในฐานะที่เราเองนั้นเป็นบุตรของพระเจ้าให้เรามั่นใจในการตอบแทนในการตอบสนองของพระเจ้าให้เราเองนั้นรักษาชีวิตและก็ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์เราเป็นบุตรของพระเจ้าเราจำเป็นต้องตระหนักว่าพระเจ้านั้นทรงน่าเกรงกลัวและตอบสนองเราในทุกการกระทำ ส่วนเรานั้นเราเองจำเป็นต้องแน่ใจว่าเราเองนั้นได้รับบำเหน็จจากพระเจ้าอย่างแน่นอนเหตุผลก็เพราะว่าเราเชื่อมั่นวางใจในพระเจ้าผู้ซึ่งเที่ยงตรงและก็ชอบธรรมสัตย์ซื่อที่จะตอบสนองเพียงผู้เดียวเราเองมีความไว้วางใจในการดำเนินชีวิตของเราเพราะว่าเราเชื่อว่าชีวิตของเรานั้นเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าและเราเชื่อมั่นวางใจว่าเราพึ่งพาพระเจ้าในการดำเนินชีวิตในการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเพื่อไปได้รับรางวัลมา ดังนั้นพี่น้องที่รักครับไม่ว่าสถานการณ์แวดล้อมที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นจะเป็นยังไงก็ตามก็ขอให้เราเองนั้นดำเนินชีวิตด้วยความคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีซึ่งพระเจ้าเองจะทรงประทานให้แก่เรา ด้วยความรักที่เรามีต่อพระเจ้าด้วยความเกรงกลัวที่เรามีต่อพระองค์เพียงผู้เดียวดังนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องและผมที่เราเองนั้นจะมุ่งมั่นและพึ่งพาพระองค์ในการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทั้งหลายหรือสิ่งที่กำลังคุกคามชีวิตของเรานะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ข้าพระองค์ทั้งหลายขอโมทนาและขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำที่หนุนใจพวกเราให้เรามีความมั่นใจว่า พระเจ้าเองเป็นผู้เฝ้าดูและจะเป็นผู้ตอบสนองต่อทุกการกระทำทั้งดีและไม่ดี พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงยอมรับข้าพระองค์ทั้งหลายเพราะว่าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นดำเนินแนบสนิทกับถ้อยคำของพระองค์และข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้ใช้ถ้อยคำของพระเจ้าในการที่จะนำชีวิตกระทำตามข้าแต่พระบิดาที่รักยิ่งไปกว่านั้นข้าพระองค์เป็นผู้ที่มีกำลังน้อยแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายต่างพึ่งพาความช่วยเหลือพึ่งพาพระกำลังของพระเจ้าในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทั้งหลายด้วยวิธีการของพระองค์ที่จะทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยดังนั้นพระองค์เจ้าข้าขอช่วยที่เราทั้งหลายนั้น จะไม่ดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแต่จะคาดหวังสิ่งที่กำลังมานั่นคือบำเหน็จที่พระเจ้าประทานให้ตามความสัตย์ซื่อของพระองค์ จึงอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามพวกเรานะครับและขอพี่น้องนะครับที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน Channel ของ YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ของ cgntv thai ด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ